โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ มาลุยกันต่อนะครับ ในไปดีนะครับ อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากไว้ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Playlist Mega Monster ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ อ่ะไปดูกันนะครับผม ก็เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำทีมใหม่นะครับผม ก็จาก อี พี ที่แล้วเนาะจะทำใหม่มาเลยนะครับ ผมจะเลือกแค่หกตัวเท่านั้น จะเล่นแม่งแค่หกตัวเท่านั้นนะครับอ่ะโปเกมอนที่ผมมีอยู่ก็ประมาณนี้นะฮะคราวนี้มันมี S บวกอยู่หลายตัวมากๆนะฮะคราวนี้ผมจะต้องทำทีมใหม่จริงๆนะครับ ก็เนี่ยอยากจะเล่นแบบเนี้ยนะครับ ผมอยากจะเล่นซีการ์ด ไม่สิ เดี๋ยวเอาเมเมทอนออกด้วยแล้วกันเอาเซราบีเข้าดีกว่านะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปส่อง top serv ก็ดูว่าเขาเล่นยังไงกันบ้างนะ ผมจะ จัดตัวให้ใกล้เคียงกับ top serv เลยแต่พลังคงไม่เท่านะ อ่ะเราไปดู top serv กันว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะจัดทีมกันไม่เป็นนะครับ เราดู top serv ก็ได้นี่ครับ top serv เขาจะมีเห็นไหมเขาจะมีมาชาโดนกวายเซเลบีมีเซเรอาร์สองตัวเห็นไหมฮะเซเรอาร์เซเลบีอยู่ด้วยกันลูนาร่าเห็นปะนี่มีลูนาร่าอ่ามีเซ เซเนอาร์เซเลบี นกวายมานกวายทุกตัวเลยเนี่ยนกวายอ่ะมีซีกาแล้วนะฮะซีกาดกวางเซเลบีอ่าโอเคผมมีสามตัว นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ซิ อ่าตัวนี้ก็มีซีกาด กวาง นกวายอ่ะแต่ว่าผมยังขาดนกวายอยู่ อ่านี่มีซีกาด นกวาย โอเคผมเข้าใจละอ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยนะสงสังเกตทุกคนจะมีนกวายกันหมดเนาะแต่ว่าผมไม่ผมยังไม่มีนกวายถ้าไม่มีนกวายเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นฮัตซัมไว้ก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะย่อยโปเกมอนที่ผมไม่ต้องการเลยนะครับผมจะย่อยเลยเพื่อเอาของนะครับผม จะเอาของทั้งหมดนะครับไปอัพตัวหลักทั้งหมดหกตัวเท่านั้นนะครับผมผมเปิดมาด้วยการย่อยก่อนเลยนะผมไม่สนใจแล้วผมอัพสเปซสปะนะครับคือไม่ใช่อัพสเปซสเปซสปะหรอกมันเป็นตัวที่ได้มาตอนแรกๆเราก็ต้องอัพเล่นก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราได้ตัวที่ต้องการมาเกือบหมดแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกจุดที่ดีที่สุดก่อนนะฮะ อ่ะผมจะย่อยเซเลล่าผมก็เอาออกนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าตัวอื่นมีเก่งกว่าเซเลล่านะครับอืม คือถามว่า tier มันสูงไหมเซเลล่า tier สูงอยู่นะแต่ต้องเล่นทีมสายฟ้านะ อ่ะโอเค ก็ อ๋อเหลือเมเมทอนอีกตัวหนึ่งปะ เมเมทอนเนี่ยต้องไปเอากุญแจล็อกออกก่อนเนาะถึงจะย่อยสลายได้นะครับก็ตัวที่ผมจะเล่นก็จะมีฮัตซัมมาชาโดซีการ์ดถูกไหมครับลูนาร่าเซราบีแล้วก็เซอร์เนอาร์ตนะครับหกตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ผมย่อยทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะย่อยในวันนี้เนี่ยตอนนี้เลยนะก็จะไว้ใช้อัพหกตัวแรกเลยแล้วครับผมอ่ะไปไปดูกันนะฮะ อ่ะก็น่าจะจบแล้วล่ะนี่ย่อยทิ้งเลยนะครับผมได้ของเยอะมากนะครับผมผมคิดว่าพลังน่าจะเหยียบสี่แสนได้วันนี้นะครับอืมจากที่ผมไม่มีของในกระเป๋านะคือตอนเนี้ย เมื่อ อี พี แล้วคือของไม่มีเลยนะอัพอะไรไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วก็มาอัพซีการ์ดกันก่อนนะฮะซีการ์ดคือตัวที่ผมสุ่มมาล่าสุดนะฮะ ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่มีไม่ได้ครับต้องมีนะ อืมจะหมดแล้วด้วยนะครับกิจกรรมวันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าพลาดคือรออีกนานเลยนะครับผมซีการ์ดกับเซอร์เนอาร์ตเนี่ยนะครับเซอร์เนอาร์ตเนี่ยเล่นได้ยาวเลยนะครับผมเล่นได้ยาวเลย อ่ะอัพไปเลยตอนดับแรกก็อัพเลเวลก่อนนะฮะไล่อัพไป นี่ครับ หูป้าก็เล่นได้นะครับอืมหูป้าก็เล่นได้อ่ะนี่ฮัตซัมผม ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดนกวายมาผมก็เอาฮัตซัมออกครับแล้วก็เอาฮัตซัมไปย่อยแล้วก็ออกของอัพนกวายนะครับโอเคประมาณนี้ก็จะสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ทีมผมเลยนะฮะอ่ะซีการ์ดก่อนแล้วครับมีอะไรอัพซีการ์ดก่อนนะครับนี่ผมอัพไปเลยค่าขีดจำกัด อัพไปเลยครับ ของเยอะครับผมบอกเลยของคือไม่ต้องไปฟาร์มอ่ะนะครับนี่ผมยังมีพลังกายตั้ง สองพัน กว่าไปฟาร์มได้อีกนะ แต่ว่าผมจะใช้ของที่ผมย่อยทั้งหมดก่อนโอเคได้เป็น Legendary สีทองแล้วนะครับก็เป็น Epic สีม่วง Legendary สีทองก่อนอัพไปเลยครับแต้มมีพันกว่านะฮะถามว่าได้จากไหนทำไมมีตั้งเยอะนะครับก็ย่อยโปเกมอนเมื่อกี้ไง แม้กระทั่งแต้มอัพ skill มันยังคืนมาให้อ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะมันคืนทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับแต้มอัพค่าขีดจำกัด skill อัพทักษะก็แลกได้หมดนะครับย่อยได้หมดนะฮะ potential ไม่เชื่อแม่งเอาคืนหมดเลยโอเคใส่ rune ใส่อะไรด้วยครับครบให้หมดทุกอย่างประดงประดับของอัปเกรดแม่งคืนหมดนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยอัพอย่างเดียวอัพเป็นสีทองอ่ะเจ็ดสิบห้า มันจะตันที่เจ็ดสิบห้านะครับเพราะว่ามันอัพต่อไม่ได้เพราะเลเวลตัวละครเรายังแค่เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ ก็ผมจะให้มันตันที่สีทองไปก่อนนะฮะไล่อัพไปเรื่อยนะครับผมไล่ไปเลย อ่าซีกาจะหกหมื่นแล้วนะครับแป๊บเดียวเองอ่ะ คือจากสามหมื่นกว่าขึ้นมาเกือบหกหมื่นแล้ว น่าจะเหยียบเจ็ดหมื่นได้ผมจะดันให้ได้สักเจ็ดหมื่นนะวันนี้ พอฮัตซัมผมมันแปดหมื่นกว่าเกือบแสน เนี่ยอัพไปเลยครับอันไหนอัพดาวได้อัพไปเลยนะ อืมแม้กระทั่งอุปกรณ์อัพดาวมันก็คืนให้นะครับถ้าเกิดเราย่อยเมื่อกี้เออถือว่าดีนะผมบอกก่อนเลยว่าการที่เราอัพไปแล้วนะครับแล้วย่อยกลับคืนมาเนี่ยก็ดีนะครับบางเกมเนี่ยใช้วิธีการสลับของกันนะครับแต่เกมนี้จะใช้วิธีการย่อยของนะครับผมอืม อ่ะก็ย่อยไปนะครับไอ้ย่อยมาแล้วก็อัพไปนะครับ ดาวเดิมปลุกพลังปลุกพลังอัพให้หมดนะฮะ มันเพิ่มได้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะทุกๆคนที่เล่นกันนะจะรู้แล้วล่ะนะครับพยายามเลือกหกตัวให้ได้นะครับอืมเลือกหกตัวให้ได้หกตัวที่คุณจะเล่นได้ระยะยาวเนี่ยก็คือ อย่างที่ผมบอกครับไปสอง top เซิร์ฟนะครับ top เซิร์ฟเขาเล่นประมาณไหนเอาตามนั้นก่อนนะฮะ เรามีเล่นเราไม่มีเราก็เก็บเพชรมาสุ่มนะครับโอเค ตามนี้นะครับไล่อัพไปนะครับไล่อัพตัวอื่นด้วยนะครับนี่สำหรับ อ่า Mega นะครับร่าง Mega ตัวแรก จะทำ Mega ตัวแรกนะ Mega ซัมนะครับผมตัวนี้ อ่ะจัดไปนะครับผมนี่ใส่ skin อยู่นะครับลูนาร่าก็เก่งมากนะฮะ มาชาโดลูนาล่าซีกาเนี่ยแม่งต้องมีนะครับผมบอกกันเลยต้องมีตัว sup เซราบีเซอร์เนอาร์ตต้องมีนะครับตัว damage ตัวนี้เป็นฮัตซัมอยู่อีกหน่อยจะเป็นนกวายนะฮะผมผมบอกกันเลยว่ามารอบนี้จัดแน่นอนนะครับนกวายสี่ดาวก็เก่งแล้วอ่ะอืม อัพไปเรื่อยๆครับ มีของยังเหลืออยู่ของยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับอัพไปเลยนะฮะอ่ะโอเคไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วครับอ่ะกลับมา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน แล้วครับผม อ่ะต่อนะครับผมตัวนี้ รีบมาครับหมดแล้วนะซีการ์ดอ่ะก็เดี๋ยว ทำภารกิจเช้งรูนกัน เออโอเค โอเคกดไปให้หมดนะครับตรงนี้ เอาหาของเพิ่มหาของเพิ่มนะฮะเมื่อกี้ผมกด rune ไปแล้วรอบนึงนะฮะมันก็ได้มาบางส่วนแหละนะครับผมยังไม่ได้อัพ rune เลยนะแค่ใส่นะครับแค่ใส่นี่พูดพูดให้ฟังก่อนแค่ใส่ไปในช่องนะฮะยังไม่ได้อัปเกรดโดยใช้ไอตัว Essence เลยนะฮะไอที่มันก้อนสีม่วงไม่ได้ทำเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากทำตอนนี้ผมจะรอดูก่อนว่าผมจะได้ rune อะไรนะครับแล้วค่อยอัพทีเดียววิธีการนะครับใส่ rune นะครับใส่ยังไงให้ได้พลังเยอะผมทำคลิปแนะนำไปแล้วนะฮะไปดูใน playlist Mega Monster ได้เลยนะครับผมตรงนี้อืม ไปเราก็มาอัพพลังไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยมากนะครับผมก็จะลงคลิปวันเว้นวันนะฮะสำหรับไปดีของเมกามอนนะ แต่ช่วงนี้มันคือมันได้ซีกามาแล้วไงก็เลยต้องต้องทำทีมต้องฟอร์มทีมหน่อยนะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับนกวายจะมาก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะถ้าใครรู้ล่วงหน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะแล้วก็นี่ครับตีบวกบวกหนึ่ง ไอ้ลง dungeon บวกหนึ่งเออมาตีบงตีบวกอะไรล่ะ dungeon บวกหนึ่งนะครับจัดไป เนี่ยไล่ไปเลยแล้วเรื่อยๆนะตรงนี้ อ่า เนี่ยของพวกนี้ก็เอาไปอัปเกรดต่อได้เดี๋ยวผมจะเอาของที่จากฟาร์มในแต่ละวันเนี่ยนะครับไปอัปเกรดตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับอืม ไอ้ที่ผมอัพให้ดูเมื่อกี้ที่ได้เกือบ สามแสนเก้าหมื่น เนี่ยก็คือได้จากการย่อยโปเกมอนที่เราไม่ใช้งานนะ เพื่อที่จะมาลงกับโปเกมอนหลักเพราะว่าเราจะใช้แค่หกตัวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรแล้วนะฮะเราจะใช้แค่ตัวนี้ยาวๆแล้ว เพราะว่าเราได้ตัวละครมาห้าในหกตัวแล้วอ่ะคือผมขาดแค่นกวายตัวเดียวอ่ะก็จะจะครบหกตัวที่ผมต้องการจริงๆนะครับที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ทำป้ายดีแล้วนะครับว่าผมต้องการหกตัวนี้นะประมาณนี้นะแต่ผมก็ค่อยๆเก็บเพชรแล้วก็สุ่มกาชามาเรื่อยๆจนมันเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถดันได้เลยห้าตัวนะครับตัวห้าตัวนี้คือเล่นได้เลยนะครับที่ผมบอก ห้าตัวที่ผมบอกสามารถลุยได้เลยนะครับ อ่าทำภารกิจทำ quest ให้เรียบร้อยนะฮะผม เดี๋ยวดูจากเวลาก่อนไม่รู้จะได้ผ่านด่านหรือเปล่านะครับเอาพลังก่อนละกันผมจะพยายามอัพให้ได้สี่แสนละกันนะฮะอืม สบายๆเดี๋ยวอ่าเลเวล เลเวลยิมไม่ใช่ยิมเดเลเวลกิลถึงเลเวลหกเมื่อไหร่เนี่ยผมอัพ tower guild ได้อีกโหได้พลังเป็นเกือบหลายหมื่นเหมือนกันนะ นี่แต้มมีเป็นพันๆหมื่นๆเลยรออัพเหมือนกันนะฮะอ่ะก็หมุนนะครับกาชา robot กันนิดนึง อ่าได้แค่ชิ้นส่วนอัพนะครับไม่ได้ชิ้นไม่ได้ได้แค่อุปกรณ์อัพนะไม่ได้ชิ้นส่วนนะฮะ อ่ะดูนะครับอัพสกง skill ไปนะครับ อันไหนมันอัพได้อะนะครับอัพไปก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องรอนะครับอัพไปเลย จัดไปเพชรมีประมาณเกือบ สามหมื่น นะฮะก็รอเลยนกวาย มาเอาแน่นอนนะครับทองอีกเป็นร้อยล้านนะครับใช้อัปเกรดใช้ซื้อของอะไรได้อย่าลืมซื้อของแล้วคนลังคากันด้วยแล้วกันอ่ะภารกิจภารกิจนี้เล่นให้หมดนะฮะ รับอันนี้ receive ไป รับนะครับ อันไหนที่เป็นรูปกล่องอ่ะมันคือมันเล่น quest จบแล้วผมไม่ได้มาอัพไงเฮ้ยผมไม่ได้มารับนะฮะ เล่นทิ้งไว้เล่นทิ้งไว้ไม่ได้มาอัพไม่ได้มารับเลยนะฮะ นี่นะเห็นเห็นจุดแดงๆข้างล่างไหมเรามากดรับได้นะครับเนี่ย เรามากดรับแต้ม Active Point ได้นะฮะแล้วก็เศษชิ้นส่วนของบูเทล่าได้นะครับเนี่ยนะ รู้สึกว่าบูเทล่าผมครบแล้วมั้งเนี่ยห้าสิบหรือหกสิบชิ้นนี่แหละเรียกได้แล้วแหละเดี๋ยวค่อยมาเรียก อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้อ่าโอเคได้กรอบรูปด้วยนะฮะ เดี๋ยวส่งไปผจญภัยกันก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับก็จะมีกิจกรรม อ่า gym pass อยู่นี่ครับรับไปดิ เดี๋ยว มาอัพ gym pass ท้ายคลิปกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเคพลังกายนะครับซื้อแม่งเลยนะครับซื้อให้หมด ซื้อหมดซื้อหมด ซื้อไปเลยครับซื้อไปเลย อ่ามี Resource Recovery โผล่มาด้วยนะ ตอนรีวิวกิจกรรมไม่มีไว้เพิ่งจะมาแน่ๆอ่ะกดไป ผมซื้อหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เองทองเองอุปกรณ์อัปเกรดผมซื้อหมดมันแค่ห้าสิบเพชรไงรวมๆกันมันแค่ สอง สามร้อย สามร้อยเพชรได้นะฮะไม่แพงไม่แพงผมแนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับช่วยได้จริงๆนะครับตรงนี้ อ่ะไปกันต่อนะครับผมก็อัปเกรดกันไปนะครับ อ่ะโอเคก็นะครับครบแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนะครับที่เราจะต้องทำกันแต่ละวันอ่ะส่ง Adventure Road อีกนะครับส่งไป แล้วก็ส่งโปเกมอนไป Dispatch อีกรอบหนึ่งนะฮะก็จะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแหละนะครับผมตรงนี้ ก็เหลืออะไรวะยิมป่ะ เหลือ ใช่เมกาเออเมกาก็ยังไม่ได้แลกไว้นี่หว่าใช่ เราต้องแลกเมกาเก็บไว้หน่อยนะครับ เมกาที่ผมจะทำต่อก็จะมีตัวนี้แหละ อันนี้ก็อยากทำไว้เหมือนกัน เป็นตัวเลยไหมเอาเป็นตัวแรกไปเลยผมไม่ได้ใช้ตัวนี้พวกนี้ด้วย แลกไปเลยนะครับ แลกไปเลยครับน้องเทียน อ่ะไล่แลกไปนะครับ ตรงนี้ก็ไล่แลกได้นะ เทเศษโปเกมอนแรกนะ แลกไปเลยเป็นตัวตัวไปเนี่ยซ้ำเยอะ เอาไปเลยแลกไปเลยครับตรงนี้ อันนี้ก็แลกได้เหมือนกันเนาะ มานิวรา โอเค หมดละ ไม่มีอะไรที่เหลือก็เก็บเอาปกติ นะครับ แล้วก็มีป้ายตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยว challenge ยิมก่อนนะครับ challenge ยิมเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูพลังอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ยิมนี้ก็ challenge โอ้โห มันต้อง challenge มาแม่งยากด้วย มียิมไหนกวาดล้างได้บ้างวะ ลองดูไหมไอ้ยิมผู้เฒ่าเนี่ย ยิมผู้เฒ่า ยิมผู้เฒ่าแม่ง Quick Formation อ๋อ ไม่ให้สู้สามตัวเว้ย ไป ใช่ปะเมื่อกี้ หรือมันบั๊กวะ โอ้ผมจัดไปหกตัวไม่ใช่วะ อ๋อ ไม่ให้สู้สามไปด้วย สีกาดนะเว้ย สีกาดนะเว้ย ว่าไงสีกาดมาแล้วครับ ผม ยอมย่อยทุกอย่างนะครับ เพื่อปั้นซีการ์ดโดยเฉพาะนะฮะ ตอนนี้ซีการ์ดนี่ จะเก่งสุดในทีมแล้วนะฮะ พลังนี่จะแซงฮัตซัมแล้วนะครับ มาที่หลังดังกว่า เพราะได้พลังจากเพื่อนๆไงนะครับผม อ่าเป็นเฮลครับ โอ้โหบ้าบอ มีแต่โฮโอ ตลกแล้ว โอ้โห เฮ้ย เอาลืมเปลี่ยนตัว ใช่ไหม ผ่านแล้ว โอ้โห นี่แพ้แน่ๆ อ่ะให้ดูด่านอื่นบ้างดิ ด่านที่สอง เนี่ย challenge ได้เห็นปะ ไป ตัวหลักตัวหลักนะฮะหกตัวแรก เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ ไป เรียบร้อย นิ่งๆอย่างนี้ค้างแน่นอน <laughs> ไม่ค้างไม่รอด รอดรอดวันนี้อัพพลังล้วนๆอ่าผ่านได้ไหมกราดอนโอ้โหแล้วเจอพี่ดอนพี่ดอนนะโอ้โห เจอใครไม่เจอเจอกราดอนด้วยนะฮะ อ๋อ บอสบอสใหญ่บอสใหญ่ผ่านเว้ยเรียบร้อยได้ของรางวัลนะฮะ นี่เปิดไปเสีย ปึ้งเรียบร้อยอ่ะอยู่นี้ผ่านไปนะครับ ผมขอยิมตาบูเท่าอีกรอบได้ไหม โอ้โหรู้สึกว่าผมข้องใจมากเลย ไม่ผ่านไม่ได้หรอวะงง เอ้าเนี่ยลืมอีกแล้วลืมปรับตัวอีกแล้ว เอ้ย เสียเลยเสียเวลาไม่ใช่หรอก ผมจะลองชุดตัวตัวหลักเล่นดูนะครับ นี่ลองดูผมจะลองทีมนี้ดูนะครับว่ามันมันจะสามารถผ่านได้ไหม อะไรอย่างนี้ก่อนนะ ไป พามตายเหมือนเดิมดูทรงแล้ว <laughs> อ่ะสีกาดไม่ช่วยครับ ประเด็นคือค้างด้วยเหอะนะครับ โอ้ผ่านครับโอ้ผมว่าซีกาดช่วยไว้เห็นไหม ซีกาดแม่งของจริงว่ะนะครับผมรับไปเด้ อ่าผ่านไปแล้วสองยิมใช่ไหม หนึ่งสองยิมนี้ยังไม่ผ่าน โอ้ยสบายอย่างนี้ผมก็ผ่านทุกด่านเลยวะ โอ้งเข้าไปเจอกันหน่อยนึงมา คือประเด็นมีผมมี sup สองอะ แทงหนึ่งที่เหลือ attacker ล้วน ตัวบูล้วนๆเลย ดี พี เอส ผ่านไหมผ่าน ผมว่าผ่านอยู่นะ เลเวลแค่แปดสิบเองศัตรูอะ นิ่งเลย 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 อย่านิ่งดิวะ <laughs> นิ่งนี้ใจคอไม่ดีเลยนะครับ ผ่าน ตัวนี้แต้มอัพในส่วนของป้ายผมบ้านเนี่ยนะครับ skill ยิมอะ มา นี่แหละ หกตัวที่ เรากำลังรอคอยอยู่ ก็เดี๋ยวนกวายมาก็เอานกวายมาแทนฮัตซัมมาแหละนะครับ ก็ย้อยฮัตซัมแล้วก็ให้นกวายซะ จบแค่นั้นเอง ผ่านไปแล้วสามยิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืม รับไปอีกแล้วนอนเนาะ ในสเปรย์ปืนฉีดน้ำมาด้วย หนึ่ง สอง โอ้นี่ไง ตัวนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอ้ย ขอดูยิมนี้หน่อยสิว่ายังไงบ้าง สำรวจยิม นะครับผม ผ่าน แทมแทมแทมเรียบร้อย โอ้โหผ่านรัวๆเลยว่ะ สุดยอด มันจะมี limit ของมันด้วยนะฮะ ไป ลุยกันต่อนะครับผม จัดไป จัดไป พามพามพาม รอดไหมนะ <laughs> ผมว่ารอดอยู่นะ ไม่น่าพลาดหรอก โอเค รอดอยู่นะครับ ยังอยู่ในเส้นทางที่ดี Expert Expert แล้วครับ Expert ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะครับผม Expert Expert มา ตึ้ม ทีมใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม แน่นอนนะครับ นำทีมโดยซีการ์ดนั่นเองนะครับ ซีการ์ดแม่งเถื่อนนะครับ บอกแค่นี้เลย ไป ดูดิ พอ อ่า ขอละทายหมด พอได้ซีการ์ดมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฮ่า อัพเลยครับ รัวๆ พลังขึ้นไปเลย อ่ะ โอเค อัพรอบสุดท้ายละ ดูดิ อัพอะไรได้บ้าง อัพไปเลยเนี่ย นั่นจะเป็น Special Overall Stat อ่ะ อัพไปนะครับ อัพเท่าที่เราอัพได้แหละนะครับ ไม่ต้องอะไรกับมันมากครับ เต็มที่ก็เท่านั้นอะ เอาเต็มที่อะ โอ้ อัพตรงนี้เป็นเก้าเหรอ งั้นก็ต้องอัพเก้าบ้างดิ ก็ไปเลยครับ รัวๆนะฮะ การ์ดโปเกมอน จัดไป อ้าว เลเวลสิบแล้วเนี่ย โอ้โห ลืมกดข้ามไปอีกหนึ่งอัน โอ้ย มีเป็นพันอะ สบายๆ จัดไปครับ เซราบีกับเซราโอล่าครับ เป็นการ์ดโปเกมอนอยู่นะฮะ จัดไปครับ Awaken Fire Blade เดี๋ยวค่อย Awaken อีกทีหนึ่ง ไป อัพไปเรื่อย ของมันมีก็ต้องอัพไปนะครับผม น่าจะเกือบสี่แสนแล้วมั้งวันนี้ อัพไปสบายๆเลยอ่ะ เออ ชิวอ่ะ Awaken เลย บวกสอง บวกหนึ่งแล้วใช่ไหม นี่ โอ้ ไม่พอครับ หมดเกลี้ยง อ่า ปลดตรงนี้ด้วยครับ เจ๋ง เฮ้ย มาอีกสอง โอ้โห แล้วมาตอนไม่มีด้วย หมดพอดี <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวถือว่าปลดได้ก็ยังดีนะ ตรงนี้ นะครับ นี่ก็ยิมพาร์ทอีก ก็เกตไปดีครับ เรียบร้อย โอ้โห ได้มาอีกร้อยยี่สิบ ก็เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน พลังก็ประมาณสามสิบเก้านะครับผม ตรงนี้ จริงๆมันก็สามารถที่จะดันต่อได้อีกอะนะครับ เนี่ยก็ยังพอดันได้ ยังมี ยังสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ เราไปอัพตรงเนี้ย เนี่ยอัพได้ เนี่ยสำหรับตรงนี้ก็ไปฟาร์มเอานะครับ ฟาร์ม ฟาร์ม ผมฟาร์มเลยแล้วกันวันนี้ วันนี้เราเน้นอัพนะครับ ผมจะอัพให้สุดเลยวันนี้ ผมว่ามันทำได้มากกว่านี้นะครับ วันนี้เราเน้นอัพพลังกันดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไปบู๊ดงบู๊ด่านอะไรให้มันแบบเล่นสบายๆนะ จัดไปครับ อัพไปเรื่อยๆนะตรงนี้ รอเวลจุดสามก่อนนี้ก็ กวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับ มันได้เยอะอยู่นะฮะตรงนี้ พลังกายผมเหลือลืมเลยนะครับ ต้องใช้สักหน่อยนึง จัดไปซีการ์ดผมเจ็ดหมื่นแล้วนะครับผมตรงนี้ ไป โป้งก็ให้ครับ ฟาร์มไปอย่างเงี้ย ค่อยๆ loot ไป เออ ค่อยๆ loot ไปครับ ซีเรียสมัน เจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะครับ เนี่ย ค่อยๆไล่ทำไปทุกตัวเลยนะฮะ อ่ะ ผมจะกดทำไปจนกว่าพลังกายจะหมดแล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วก็มาอัพ potential นะฮะ ให้เจ้า ไอ้ตัวอะไรวะ ตัวซีการ์ดนะครับ เน้น potential ก่อนนะฮะ ตรงนี้ ว่ายังไม่ได้อัพ potential ให้เขาเลยนะครับ ค่อยเพิ่มไปนะ เพิ่มทีละห้าก่อนแล้วกัน ค่อยๆเพิ่มไป โอเค ค่อยๆอัพไปนะครับ ค่อยๆเชื่อมโยงกันไปให้ได้ โอ้ ศักยภาพไม่ถึงนะ อันนี้ก็วน วนได้อยู่นะครับ นี่ก็ได้อยู่ครับ สบาย นี่ก็ได้อยู่ครับ สบาย เหลือช่องสุดท้ายช่องเดียวนะฮะ ต้องทำการบ้านเยอะหน่อย โอเค เท่าไหนพอ เท่าไหนพอ เยอะจริงๆนะครับ โคตรเยอะ ไล่ไปเรื่อยครับ วันนี้เป็นวันอัพพลังล้วนๆ อ่ะ ไล่ไป เยอะมากนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดอะนะฮะ อ่ะ ก็เกลี้ยงนะครับ ไม่มีอะไรให้อัพแล้วเนี่ย หมดแล้ว เหลือมาชาโด ข้ามขีดจำกัด นี่ก็เหมือนกัน วงอาวุธนะ ก็แทบจะครบทุกอย่างแล้วเนี่ย นะครับผม อ่ะ โอเค พลังก็เกือบ สี่แสน นะครับผม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยมา อ่า เล่นผ่านด่านสักทีละ พลังก็ สี่แสน ก็น่าจะบูได้แล้วแหละนะครับผม โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้าใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ